สวัสดีครับผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมาเปิดขายมีดพกนะครับ ชุดนี้จะเป็นงานตีร้อนจากเหล็กซับเก้านะครับ งานขึ้นรูปจากเหล็กซับเก้านะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ อบคืนไฟผ่านเตาอุณหภูมินะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นโบวี่ ห้าจุดแปด นิ้วนะครับ ใบกว้างสุด หนึ่งจุดห้า นะครับ สันจะอยู่ที่ ห้า มิล ด้ามเป็นไม้พยุงนะครับ เล่มนี้เปิดขายที่ ห้าร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับ มาเล่มที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นมีดแคมนะครับ ใบ หกจุดสาม นิ้ว ใบกว้างสุด หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ สันจะอยู่ที่ ห้า มิล ด้ามอยู่ที่ ห้า นิ้วนะครับ เปิดท้ายนะครับ มาเล่มที่สามนะครับ ตัวนี้จะเป็นมีดแคมนะครับ เป็นใบ หกจุดแปด นะครับ ใบกว้างสุด หนึ่งจุดแปด นะครับ สันจะอยู่ที่ ห้า มิลนะครับ ด้ามอยู่ที่ ห้า นิ้วนะครับ เล่มที่สี่นะครับ เป็นมีดแคมเหมือนกันนะครับ หกจุดแปด นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ ห้า มิลนะครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดแปด ด้ามอยู่ที่ ห้า นิ้วนะครับ ทำจากไม้พยุงนะครับ ชุดสามเล่มนี้เปิดขายที่ หกร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับ มีดโบวี่ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ชุดนี้ไม่มีซองนะครับ สั่งซองเพิ่มนะครับ สามร้อย นะครับ เพิ่มซองพร้อมที่เหน็บนะครับ เป็นซอง พี อี นะครับ สามร้อย บาทนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ